ต้องยิงสีแดง
สวัสดีท่านผู้ชมพบกับพี่อู๊ดในเกม Roblox นะฮะ ใน map ที่ชื่อว่าอะไรวะเนี่ย
ดูยิงสีแดงเร็ว
ชื่ออะไรนะ map นี้ชื่อว่าอะไร ยิงปืนใช่ไหม รักษาฐานที่มั่นของตัวเองตัวนี้พี่อู๊ดอยู่สีน้ำเงิน
น่ะเหมือนกัน
สีเดียวกับน้องมะเหมี่ยวเปล่า
ยิงสีแดง ยิงสีแดง
เฮ้ยพี่อู๊ดอยู่สีอะไรวะ
ยิงสีแดงเร็ว
พี่อู๊ดอยู่สีน้ำเงินสีเดียวกับน้องเหมียวนะท่านผู้ชม โอเค
ใช้ระเบิด
เตรียมปืนใหญ่ โอ้โห โอ้โห ใครยิงมาวะเนี่ย เดี๋ยวก่อน ยิงสีแดงใช่ไหม ถล่มไปเลย ถล่มฐานมันให้พัง
ถล่มไปเลย
พวกเราช่วยกัน
อ้าว
เอ้ย อือหือ เดี๋ยวก่อนนะฮะ อะไรที่มันระเบิดที่มันแรงๆบ้าง มีไหม
ลูกระเบิดอ่ะ อันที่ห้า แล้วก็ไปวางในสีแดง
อันที่ห้าใช่ไหม เอาวางใช่ไหม
ตูม อ้า
โอ้โห วางนะฮะ เอาลูกห้า เอาโอ้โห โอเค
สีแดงจะไม่เหลือแล้ว
เอานะฮะ เอาปืนนี่มั่ง เอาไป ยิงไป เอาให้พังไปเลย สีแดง ตอนนี้พี่อูอยู่สีน้ำเงินนะฮะ เราต้องถล่มฐานสีแดงให้พัง นี่ไง เฮ้ย ตรงนั้นมีคน ไปเร็ว ฟู่
ปิ้ว
ยิงไป โอ้โห ยิงไป ให้พัง นี่
อ้า
เจาะฐานมันก่อน เจาะฐานมัน
ตาย
ใช่ไหม
ใช่จอฐานมัน
นี่เจาะฐานมัน ฟู่ นี่ไง โอ้
เยี่ยม
เยี่ยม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  โอ้ย มันจะพังแล้ว ยิงให้หมด
ยิงเรือด้วย ยิงเรือด้วย
ยิงเรือด้วยใช่ไหม เอ้า
เยี่ยม
เย้ เอ้า สีแดงแพ้ใช่ไหม สี
น้ำเงินชนะ
น้ำเงินชนะ โอ้โห ชนะแล้วท่านผู้ชม โอ้โห สุดยอดเลย ชนะแล้ว
Easy
โอเค ชนะแล้ว ต่อไปอยู่สีอะไรวะ
ต่อไปก็
อ่ะดูก่อนนะแล้ว
มันจะมีสองสีกับสี่สี
เอานะ ตอนนี้พี่อู๊ดอยู่สีอะไรวะ
น้ำเงิน อยู่สีน้ำเงิน พี่วุฒิอยู่สีแดง
พี่อู๊ดอยู่สี สีแดง เอ้ย พี่อู๊ดอยู่สีแดงเว้ย
อ่าเจอแน่
เอา มาเจอหน่อย น้ำเมียอยู่สีน้ำเงินใช่ไหม โอ้ย ใครยิงหัว แม่ มีการยิงหัวเราด้วย ไป
จะไปฆ่าพิวเดี๋ยวนี้เลย
นี่ยิงไป เอาอ๋อ มันติดกระจกใช่ไหมเนี่ย ยิงไม่ได้ เออ ใช่ใช่ใช่อ๋อ มันมีกระจกนะที่ โอ้ย ยิงผ่านไม่ได้ ถึงว่า ถึงว่านะ โอเค ไป ขึ้นไปเลย อุ้ย ยิงไปเลย ยิงไป นี่ โอ้โห เฮ้ยนี่ไง เล็งไปให้ตรง สีน้ำเงิน
ไม่
โอ้ยมันช้าเหลือเกินมันอยู่ไกลนะเอาสีเขียวบ้าง ลุยไป เราต้องรักษาเรือของเราไว้ เรือรบนะท่านผู้ชม เดี๋ยวก่อนเจ็ดคืออะไรปืนใช่ไหม คืออะไรวะเจ็ด อ๋อปืน ปืนไม่เอา ปืนใหญ่ดีกว่า สีเขียว ยิงสีเขียวก่อน เอา เอาให้มันจม นี่ ยิงสีเขียวก่อน ไปข้างบน ยิงสีเขียว โอ้โห มีคนยืนอยู่ ยิงมันไป โอ้ยตายเฉยเลย โอเคนะจะพายเรือดีไหมเนี่ย
พายเรือดีที่สุด
ปึ๊บ นะพายเรือก่อน เอา ปึ๊บ
ตอนนี้ต้องทำสีเหลือง
เฮ้ยจมน้ำเว้ย เฮ้ยถ้าจมน้ำตายใช่ไหม อู้โอ้ยไม่ได้การละ
จมน้ำตาย
เอา เอาทำไม ทำไมมันโยนเรือไม่ได้วะ โอ้โหมันระดมยิงกันมาเหลือเกิน
ว้าฐานพิรุธไม่รอดแน่
เอ้ย
ไปแล้ว
โอ้ยเดี๋ยวก่อน อุ้ยสีเขียว เจาะมันเลยเจาะมันเลยนี่เอาไอ้สีแดงพังเลยเหรอ ผู้ชม โอ้โห
อ่าสีน้ำเงินชนะแน่
โอ้โห จัดการสีเขียวดีกว่า จัดการสีเขียวเลย
อ้าตาย
นี่จัดการสีเขียวนะฮะยิงไปเลย โอ้โหใครมันยิงเรือเราเนี่ย เกิดได้ป่ะเกิดไม่ได้แล้วนะเกิดได้ป่ะวะ เราไม่มีฐานแล้วนี่ ฐานเราตายไปแล้วใช่ไหมโอ้โห สีเหลืองก็ตายนะตอนนี้ โอ้โหท่านผู้ชม ปึ๊บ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  สีเขียวตาย สีอะไรชนะสีน้ำเงินชนะสีของน้องมะเหมียวใช่ไหม
อ่า น้ำเงินชนะ เย้
โอ้โหน้องมะเหมียวชนะนะโอ้ยเราตายไปแล้วโอเค อ่านะเรารู้วิธีการเล่นแล้วนะท่านผู้ชมอ่ะครั้งหน้าไม่น่าจะตายนะ ครั้งหน้าไม่น่าจะตายแล้ว